เอาขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับวงแรกนะครับ My Mint นะฮะจากโรงเรียนดนตรียามาฮ่า Suphanburi นะฮะรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีครับ
ใสๆ
พี่แชมป์เป็นไงบ้างครับวงนี้ฮะสาวล้วน
พี่แชมป์
ดูเพลินเลยฮะ ครับก็โชว์น่ารักดีนะครับ ตั้งแต่เพลงแรกก็ยังมีร้องเพี้ยนอยู่นิดหน่อยเนาะน่าจะเป็นการแบบตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็แต่ว่าคือรวมๆเราร้องตรงคีย์ไงถูกคีย์น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องแบบหาคีย์ไม่เจอ แค่แบบมีอาการเพี้ยนบ้างเล็กน้อยก็ไปฝึกเพิ่ม อย่างเพลงที่สองถ้าพี่แนะนำนะครับกีตาร์สองตัวตอนนี้มันเล่น มันเล่นคล้ายกันอยู่ในตอนที่เล่น rhythm ไอตอนที่โซโล่ ตัวน้องเสื้อเหลืองโซโล่แล้วอีกคนเราตีคอร์ดเนี่ย อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว แต่ตอนที่เล่น rhythm เหมือนกันเนี่ย มันสามารถแบ่ง ไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมายเลย ตามรูปแบบวิธีการเล่น เช่น เราเล่น strum ใช่ไหมครับ น้องคนนี้อาจจะเล่น picking เราไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เพื่อให้เพลงมันมีมิติ มากขึ้นนึกออกไหมฮะยิ่งเล่นเหมือนกันมันก็ฟังเหมือนเล่นเหมือนเราร้องหมู่อะร้องเสียงเดียวกันไม่ได้ร้องเสียงประสาน การร้องเสียงประสานก็ทำให้เพลงมีมิติมากขึ้นไปอีก อันนี้ลองไปดูว่าเออเรามีกีตาร์ทั้งสองตัว เราจะแบ่งลายยังไงให้เล่นแตกต่างกัน อันนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ ฝากไว้เหมือนเดิมครับ เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับ ไปเรียนดนตรีกันนะครับยามาฮ่า Suphanburi นะครับ ก็ เมื่อวานได้เห็นแล้ว วันนี้ก็ มีปรับแผนกลยุทธ์นิดหน่อย ใช่ไหม น้องนักร้องนำก็ร้อง มาเป็นนักร้องนำชัดเจนขึ้น
ใช่เมื่อวานเมื่อวานน้องคนกลางเล่นกีตาร์ด้วย
นะครับอ่า
แล้วก็
เอ่อเมื่อใช่ใช่
ร้องเมื่อวานร้องเบา แต่วันเนี้ย
ใช่
พอมาจับมาอย่างเดียวเรารู้สึกรู้สึกว่าร้องชัดขึ้น
ใช่
อ่าเมื่อวานอาจจะ
ตื่นเต้น
กังวลกับกีตาร์ไปด้วยอ่า
ตื่นเต้น เอาเป็นว่า มาตรฐานไม่ตก ยัง เก็บมาตรฐานเดิมไว้ได้อยู่ ชอบครับ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะพี่ต้องแล้วก็พี่แชมป์ด้วยนะครับเอาขอให้โชคดีนะครับ วงแรกอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะครับ My Mint นะครับเป็นวงสาวๆเลยสาวล้วนฮะ
ไม่มี
อะไร
สาวสาว
<laughs>
อ่ะแน่นอนนะคะวันนี้อะไรอ่ะหัวเราะทำไมอ่ะ ก็ใส่ใส่เหมือนกัน
คุณคุณก็สาวเหมือนกัน
สาวสิ เหลือน้อยแล้วด้วย
อ่า